ครับก็เย็นวันจันทร์ที่ 15 กันยายนนะครับ 68 นะครับ เวลา 18 นาฬิกากว่าๆนะครับ ตอนนี้นะครับ บันทึกหน้าจอนะครับ 18 นาฬิกา55 นาทีนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ช่วงนี้สภาพอากาศแปรปรวนนะครับ <coughs> ร่องมรสุมกำลังแรงนะครับ มีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับ แล้วก็แนวโน้มที่จะมีพายุนะครับ เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยเรานะซึ่งมีอิทธิพลต่อประเทศไทยเรานะครับ ก่อนนั้นช่วงนี้ทั้งสัปดาห์นะครับ ฝนก็จะตกชุกหนาแน่นนะครับดูนะครับ ก็มาดูนะครับ มาวิเคราะห์นะครับ ติดตามนะครับ อะไรที่ทำให้เกิดนะครับพายุนะครับ จากหน้าจอที่ผมบันทึกนี่นะครับ <coughs> ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ เป็นเวฟนะครับ เป็นคลื่นผ่านภาคใต้นะครับ เคลื่อนตัวผ่านภาคใต้ดูนะครับ ฐานข้อมูลวันนี้นะครับ <coughs> แต่พยากรณ์ช่วงวันพฤหัสที่ 18 นะครับ 14 นาฬิกานะครับ แถบตรงนี้นะครับ แถบข้างล่างนี้นะครับ <coughs> ก็ดูนะครับ นี่คือการปั่นป่วนเริ่มต้นนะครับ มีหย่อมความกดอากาศตัวหนึ่งนะครับ อยู่นี่นะครับทะเลจีนใต้ตอนกลางนะครับ แนวปั่นป่วนอีกตัวหนึ่งก็คือแถวไต้หวันนะครับ <coughs> เป็นตอนนี้เป็นไซโคนิกนะครับ ก็มีลมแรงนะครับ ที่บอกจะเป็นพายุอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่บอกเป็นพายุตัวแรงคือตัวกลมๆตัวนี้นะครับ อยู่ด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์นะครับ วันที่ 18 นี้เขายังไม่แรงนะครับ แต่ตัววันที่ 18 ตัวนี้นะครับ เริ่มที่จะเห็นมากกว่านะครับ ตอนใต้ของไต้หวันเนี่ยนะครับ <coughs> ก็มาดูนะครับ เหตุผลนะครับดูนะครับ จากเส้นความกดอากาศเท่าก็จะเห็นร่องมรสุมพัดผ่านประเทศไทยเรา ก่อนหน้านี้ตั้งแต่วันนี้วันจันทร์นะครับ ถึงพฤหัสฝนก็จะตกต่อเนื่องนะครับบริเวณประเทศไทยเรานะครับ เนื่องจากร่องมรสุมกำลังแรงนะครับ แต่เราจะมาวิเคราะห์ ติดตามตัวพายุกันนะครับ ก็ไล่ดูนะครับดูนะครับ การปั่นป่วนก็เริ่มเกิดขึ้นนะครับ ความแรงของพายุตัวนี้เริ่มเป็นแล้วนะครับ เนี่ยนะครับความเร็วลม30กว่านอตเป็น depression แล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ความเร็วลมนะครับไซโคลนนี่นะครับ เนี่ยนะครับ ในวันที่เขาก่อตัวนะครับเริ่มก่อตัวตัวที่ด้านตะวันออกฟิลิปปินส์ก็ก่อแล้วนะครับเนี่ยนะครับเริ่มเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับ ก็ scope แค่นี้นะครับ ส่วนแนวหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวบริเวณประเทศจีนตัวนี้นะครับ <coughs> ก็เป็นเหมือนนะครับ เป็นเหมือนแนวปะทะอากาศเป็นเหมือน front นะครับ front มีความสำคัญยังไงนะครับ ก็จะเป็นตัวดึงให้ลมตะวันออกพัดเข้าไปนะครับ และก็บล็อกนะครับ เป็นตัวบล็อกความกดอากาศสูงจากประเทศจีนนะครับ ที่จะแผ่ลงมานะครับเห็นไหมครับลมตะวันออกพัดเข้าลึกนะครับ พัดเข้ามาถึงบ้านเราที่เป็นลักษณะของร่องมรสุมหรือไซโคลนนะครับเห็นไหมครับสีฟ้านี่คือร่องมรสุมที่พัดผ่านบ้านเราอยู่นะครับ ก็เราตัววิเคราะห์ตัวพายุแนวปะทะอากาศตัวนี้นะครับ ก็เหตุผลนะครับ ดูนะครับลมตะวันออกจาก Subtropical High ตรงนี้นะครับ ดูนะครับ Subtropical High หรือบริเวณความกด อากาศสูง ครับกึ่งเขตร้อนเนี่ยครับ Hawaiian นะครับหรือฮาวายนะครับจาก center ฮาวาย ก็แผ่มานะครับยาวลึกมาถึงนี่นะครับ แต่เขาไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงกับตัวนู้นนะครับก็เป็นแนวนะครับเป็นแนว ridge line เป็นแนวของ anticyclone หรือแนวของ high นะครับ <coughs> ก็ดูนะครับ คลิปนี้ผมอาจจะพูดเกี่ยวกับพวกนี้เยอะหน่อยนะครับก็ติดตามดูนะครับเหตุผลว่าเขาทำไมนะครับเห็นไหมครับก็เหมือนตัวพายุ ยื่นขาไปยันแผ่นดินจีนไว้นะครับไม่ให้ความกดอากาศสูงลงมานะครับเป็นข้อมูลจาก Windy นะครับเป็นข้อมูลจาก Windy ผมวิเคราะห์ตามข้อมูลที่เขาให้มานะครับ ก็ดูนะครับต่อไปนะครับดูนะครับเคลื่อนตัว ภาคใต้นะครับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เป็น low level jet ลมพัดแรงนะครับ ลมพัดแรงแรงเท่าไหร่นะครับดู อันนี้ช่วงวันที่ วันศุกร์ที่ 19นะครับ34 นอตนะครับ ลมความเร็วลมระดับ850เมตรต่อวันคาเรือ5,000ฟุตนะครับ พอๆกับพายุโซนร้อนนะครับแต่เขาไม่ได้หมุนเป็นพายุนะครับเขายิงยาวนะครับเป็น wave นะครับ ก็ทำให้การยกตัวได้ดีนะครับ ก็ดูนะครับ มานะครับเนื่องจากว่านะครับ <coughs> การพยากรณ์ของ Windy เขาให้ข้อมูลที่มันค่อนข้างที่จะ หนักนะครับหนักไปทางที่พายุจะเกิดความเสียหายได้นะ ผมก็เลยมาวิเคราะห์ดูเนี่ยนะครับพอวันเสาร์นะครับช่วง 00 นาฬิกานะครับดึกกลางดึก เขาเริ่มหมุนกลมๆแล้วเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ37 นอต เป็นพายุโซนร้อนนะครับ พายุโซนร้อนแล้วนะครับ ติดตามนะครับ พายุโซนร้อนส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ทางตะวันออกของฟิลิปปินส์ก็เป็นโซนร้อนแล้วนะครับ ดูนะครับตัว1ตัว2นะครับ แล้วภาคใต้เรานะครับ <coughs> เป็น low level jet หรือเป็นลมแรงนะ ลมตะวันออกพัดเข้าลึกนะครับ ตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับบล็อก ถ้าเรามองเล่นๆก็เหมือนว่าเขามีขาไปยันความกดอากาศสูงไว้ไม่ให้ทะลักลงมานะไม่ดึงลงมามากนะครับ ก็ทำให้เขาเคลื่อนตัวได้นะครับแต่ฐานข้อมูลนะครับมันเป็นฐานผมวิเคราะห์ตามฐานข้อมูลของ Windy นะครับ ข้อมูลถ้าเมื่อฐานข้อมูลเปลี่ยนมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับ แต่ดูความรุนแรงนะครับอยากให้ดูความรุนแรงเขานะครับถ้าเป็นไปตามนี้นะประเทศไทยเราก็เตรียมรับมือนะครับวางแผนรับมือได้เลยนะครับดูนะครับ ความปั่นป่วนไม่บ่อยครั้งนักนะครับที่พายุ คู่กันมาตีคู่กันเป็นแว่นตาแบบนี้นะครับ นะครับตัวนี้ก็แรงนะครับเนี่ยครับ เข้านะครับแต่วิ่งเลียบชายฝั่งเพราะขึ้นฝั่งไม่ได้ถ้าขึ้นฝั่งนะครับเขาไม่มีอาหารเขาก็จะตายนะครับ เห็นไหมครับ2ตัวคู่กันนะตัวใหญ่ตัวเล็กปกติตัวใหญ่ก็จะดึงตัวเล็กให้เข้ามาอยู่ด้วยนะครับเป็นแว่นตาเลยนะครับ แต่ตัวเล็กก็ขึ้นฝั่ง เขาขึ้นฝั่งนะครับ เขาขึ้นฝั่งนี้ดูลมนะครับผมให้ดูฝนวันเดียวกันนะครับ นี่เห็นไหมครับฝนประเทศไทยเราฝนเพิ่มขึ้นนะครับเป็นสีแดงๆแถวเวียดนามนะครับ ในวันเดียวกันนะครับดูลมต่อนะครับ ลมที่ระดับ850นะครับ เนื่องจากว่าถ้าดูที่ระดับต่ำๆที่อยู่พื้นมันอาจจะมองไม่เห็นชัดนะครับช่วงวันอังคารที่23นะครับก็ไล่ดูนะครับ เห็นไหมครับตัวเล็กตัวนี้นะครับเขาเข้าลาวแล้วนะครับ ประเทศไทยเราลมแรงนะครับจากภาคใต้ขึ้นไปนะครับปกคลุมถึงนู่นนะครับ ภาคเหนือตอนล่างเลยนะครับ ความรุนแรงของเขานะครับ ถ้ามาเป็นจริงตามนี้นะครับ อาการหนักแน่นะครับดูนะครับตัวนี้ไซโคลนเข้าภาคเหนือนะครับก็เข้าแถวจังหวัดน่านแถวปัวนะครับ เนี่ยนะครับเนี่ย ตัวดูตัวเล็กก่อนนะครับตัวเล็กเข้าเนี่ยนะครับเข้าแถวปัวนะครับ เนี่ยตัวเล็กเข้าไปนะครับ วันที่ตัวหน้าตัวเล็กเข้านะครับ ผมให้ดูนะครับ ดูฝนนะครับดูฝนที่เขาให้ แดงๆเลยนะครับเนี่ยนะครับแดงๆเลย พอคาจิกินะครับ แต่นะครับมันมีแต่นะครับ แต่ขนาดมีตัวดึงไว้นะครับ ตัวใหญ่นี่ก็พยายามดึงตัวเล็กเข้าหานะครับแต่ตัวเล็กก็พยายามหนีนะครับ ความใหญ่โตของพายุลูกนี้นะครับ น่าจะเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นได้เลยนะครับซุปเปอร์ไต้ฝุ่นนี่คือความเร็วลมนะครับ มากกว่านะครับ มากกว่า130 นอตนะครับ130 นอตนะครับ ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับเนี่ยนะครับผมให้ดูวันที่เขา deep ลึกๆนะครับ ดูลมที่ผิวพื้น ลมที่ผิวพื้นนะครับ วันที่เขา deep ลึกๆนะครับ เนี่ย ดูไงว่า deep ลึกนะครับดูที่ความกดอากาศนะครับความกดอากาศที่เขาคำนวณให้มานะครับ เนี่ย936นะครับ936นี่ความเร็วลมเท่าไหร่ครับความเร็วลม นะครับ80 90นะครับ ดูนะครับ นี่ขนาดแค่การคำนวณนะครับการพยากรณ์นะครับ เขาก็ให้ขนาดนี้นะครับ
ลงมา ลงแค่ชั้นเดียว
เนี่ยนะครับดูนะครับความรุนแรงของพายุนะครับ ก็ดูวันที่เคลื่อนบ้านเรานะครับข้อมูลนะครับน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ข้อมูลไม่น่าจะ รุนแรงขนาดนี้นะครับ <coughs> ถ้ารุนแรงขนาดนี้ก็บ้านเราก็ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแน่ๆนะครับ ต้องเตรียมรับมือนะครับผมว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ จากการเฝ้าติดตามมานะครับในเดือนกันยายนถ้าเข้ามาแรงขนาดนี้นะครับ ประเทศไทยเรียบร้อยนะครับดูลมที่ผ่านประเทศไทยเรานะครับ ลมที่ 5,000 ฟุตนะครับที่ผ่านประเทศไทยเรานะครับ ช่วงวันเสาร์ที่ 27 ดูลมนะครับ ลมผ่านประเทศไทยเรา ลมของพายุมันเหมือนกระแสลมกรดเลยนะครับ50 กว่าน็อตนะครับ50 กว่าน็อตที่เท่ากับ โซนร้อนนะครับ ผมว่าข้อมูลมันโหดเกินนะครับ ก็ต้องวิเคราะห์นะครับ หลายๆคนเขาอาจจะเอาข้อมูลนี้มาให้ดูนะครับ หลายสำนักนะครับ แต่ผมว่ามันค่อนข้างโหดนะครับ ต้องดูติดตามดูว่า วันที่เกิดจริงๆนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเข้ามาลึกๆแบบนี้นะครับ แล้วแรงขนาดนี้นะครับ ถือว่าเป็นโหดนะครับ แต่ตามติดตามดูนะครับ ก็น่าจะเป็นตัวที่แรงสุดนะครับ ในปีนี้นะครับ ในปีนี้เลยนะครับ ดูนะครับ เข้าประเทศไทยเรา ดูเขาเคลื่อนตัวเข้าประเทศไทยเรา ตรงไหนนะครับนี่นะครับ ดูนะครับ เขาขึ้นฝั่งแล้วนะครับ วันเนี้ยวันเสาร์ที่ 27 เนี่ยนะครับ เขาขึ้นฝั่งแล้วนะครับ ก็ดูนะครับ ตัวพายุนะครับเฉียดแถวๆเชียงรายนะครับ เนี่ยนะครับดูนะครับ ความโหดร้ายนะครับของพายุ นี่ขนาดขึ้นฝั่งแล้วนะครับ ดูนะครับ พอลงอ่าวเบงกอลเขาก็แรงต่อนะครับ ประเทศไทยเรานะครับ ตัวพายุไปนะอ่าวเบงกอลประเทศไทยเรามีแอนตี้ไซโคลนปกคลุมอ่าวไทยนะครับ ข้อมูลนะครับ ข้อมูลที่ Windy ให้มา มันเป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ เราก็ต้องวิเคราะห์ ตามหลักเหตุและปัจจัยนะครับ ผมวิเคราะห์เฉพาะลมนะครับ อันนี้นะครับ ดูนะครับ ตอนที่เขาเป็นแว่นตานะครับ ดูลมข้างบน 250 นะครับ 250 เฮกโตปาสคาล ในวันที่ เขาขึ้นนะครับ ลมชั้นบนนะครับ 200 นะครับ ครับเป็น divergence นะครับ นี่นะครับดูนะครับ เป็นเขาเรียกว่า ทางอุตุเขาเรียกว่า outflow นะครับ การไหลออกด้านบนนะครับ ดูนะครับ เป็นการหมุนแบบไซโคลนนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกา แต่เป็นการกระจายออกไหลออกนะครับ ไม่ใช่หมุนเข้า อันนี้นะครับ สังเกตนะครับ หมุนออกก็คือไหลกระแสไหลออกนะครับ ถ้าหมุนเข้านะครับ ดูระดับต่ำๆเนี่ยนะครับ อย่างเงี้ยหมุนทวนเข็มเหมือนกัน แต่หมุนเข้าหมุนวนเข้าพันเข้า เหมือนพันเข้าในหลักนะครับ เหมือนมีหลักมีแกนเป็นหลัก แล้วก็หมุนเข้าหลักนะครับ ส่วนระดับสูงๆนะครับ เขาก็จะ ไดออกเห็นไหมครับ ไดออก หมุนทวนเข็มเหมือนกัน แต่ก็ขยายออกคลี่ออกนะครับ ก็เป็นโครงสร้างของพายุที่บ่งบอกถึงพายุจะแรงนะครับ ประกอบกับครับนะลมระดับบนนะครับ เหตุหนึ่งที่เป็นสิ่งที่ชวนเชื่อได้ก็นี่นะครับ ภาษาอุตุเขาเรียกว่า upper top นะครับ ที่ลงมาเป็นตัว U ตัว V ตรงนี้นะครับ พาดลงมากระแสลมกรดลงมานะครับ เป็น upper trough นะครับ ลงมาเป็นตัว V ตัว U แถวไต้หวันนะครับ ก็จะเป็นตัวเหนี่ยวนำหรือ induce นะครับทำให้พายุมีกำลังแรงขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าถ้าระบบด้านบนใดหรือกระจายได้ดีนะครับ ด้านล่างก็ยกตัวได้ดีนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ ตัวเป็นตัว V ตัว U ตัวเนี้ยนะครับ เป็น upper trough ด้านหน้านะครับ พายุอยู่ด้านหน้าของ upper trough ก็จะทำให้ยกตัวได้ดีนะครับ ภาษาอุตุเขานะครับ เนี่ยนะครับ กระแสลมเจ็ตกระแสลมเจ็ตนะครับ หรือกระแสลมกรดนะครับ ที่พาดผ่านอยู่นะครับพาดผ่านแถวจีนแถวญี่ปุ่นนะครับ ก็บ่งบอกถึงความกดอากาศสูงเริ่มลงมานะครับ polar jet เริ่มลงมานะครับ <coughs> polar jet มี polar jet subtropical jet นะครับ เริ่มลงมานะครับ ก็ดูนะครับเขาลงมาลึกรถไฟความเร็วสูงนะครับ ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับ แต่ข้อมูลที่เขาให้มานะครับ ข้อมูลที่ <coughs> Windy เขาให้มานะครับ ดูวันที่เข้าบ้านเรานะครับ เป็น outflow นะครับ outflow การระบายออกนะครับ ดูนะครับเตรียมตัวนะครับ ก็ค่อนข้างโหดเลยนะครับ จากข้อมูลที่มาณปัจจุบันนะครับ ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดว่านะครับ ว่าเมื่อใกล้ใกล้ ใกล้ข้อมูลที่เป็นจริงแล้ว เขาจะไปยังไงครับ ยังมีอีกตัวหนึ่งก่อตัวด้านหลังมาอีกนะครับ ไม่ใช่ว่าตัวใหญ่ ๆ ตัวนี้หมดไปแล้วมันจะหมดนะครับ มันยังมีอีกนะครับ <coughs> เมื่อมีร่องรอยนะครับ เมื่อมีร่องรอยของการเกิดขึ้นนะครับ จะมีตัวตามมานะครับ ส่วนจะเข้าบริเวณไหนนะครับ อย่างน้อยถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆนะครับ มันก็จะมองให้เห็นว่าภูมิอากาศหรือสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ย สำหรับปีนี้ก็ทำให้มีพายุหลายลูกที่เข้าสู่บ้านเราและมีอิทธิพลต่อประเทศไทยเรานะบางปีก็ แทบจะไม่มีเลย บางปีก็มีครับถ้าปีนี้ลูกนี้เข้าอีก2ลูกนี้นะครับ ก็แสดงว่าก็จะเกินค่าเฉลี่ยนะครับ ค่าเฉลี่ยโดยเฉลี่ยแล้วก็ 1-2 ลูกนะครับ เข้าสู่ประเทศไทยแต่นี้เข้าโซนภาคเหนือนะครับ ยังไม่ถึงคิวภาคใต้หรือภาคกลางนะครับ ยังไม่ถึงนะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับว่า จะถึงวันไหนจะเป็นจริงไหมนะครับ ก็มาวิเคราะห์ให้ดูเป็นคร่าวๆนะครับ เป็นการพยากรณ์ของ Windy นะครับ เป็นการพยากรณ์ไว้คาดการณ์ไว้นะครับ ยังไม่เกิดขึ้นจริง ถ้าเกิดขึ้นจริง เราต้องติดตามวันที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับ ว่าความเป็นจริงแล้วเขาจะเป็นไปได้แค่ไหนนะครับ ดูนะครับ ความเป็นจริง ถ้าเกิดขึ้นจริง ๆ มันก็โหดนะครับเนี่ยนะครับโหดมากนะครับ พายุลูกนี้โหดมากนะครับ น่าจะแรงสุดของปีนะครับ ดูคร่าวๆ จะแรงสุดของปีแล้วก็จะโหดสุดนะครับ ดูแบบนี้นะครับ ดูแบบนี้นะครับ เหมือนหอบน้ำจากทะเลอันดามันมหาสมุทรอินเดียจากทะเลจีนใต้เข้ามาเทใส่บ้านเรานะครับ ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ ก็ <coughs> มันเป็นเพียงข้อมูลนะครับ การพยากรณ์การคาดการณ์ล่วงหน้าของ Windy เท่านั้นนะครับ ยังไม่ใช่ข้อมูลจริงนะครับ ก็ไม่ได้สร้างให้ ก็มาให้ดูนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลในการวางแผนเฉยๆนะครับ มันยังไม่ใช่ข้อมูลที่แท้จริงนะครับ ต้องรอข้อมูลที่จริงนะครับ ผมยืน